วิญญาณในบ้านไร่เมอร์เทิลนะฮะก็เล่าเรื่องราวปริศนาของรอยมือในกระจก รอยเท้าบนบันได กลิ่นลึกลับ การตายด้วยยาพิษ การแขวนคอ การฆาตกรรม และการยิงปืนที่เกิดขึ้นในไร่เมอร์เทิลซึ่งก็มีการบันทึกจำนวนมากนะฮะที่ค่อนข้างน่าสงสัยเกี่ยวกับปรากฏการณ์ที่น่ากลัวไปไม่น้อยกว่าบ้านผีสิงหลายหลังนะฮะที่เลื่องลือในสหรัฐอเมริกาเลยนะครับโดยมีต้นทางความหลอนเกิดขึ้นในช่วงครึ่งหลังของศตวรรษที่ สิบเก้า จากหญิงสาวคนหนึ่งนะฮะที่เป็นทาสผิวดำที่ชื่อว่าโคลอี้ครับ ตำนานเมืองสำคัญนะฮะที่ถูกเล่ากันปากต่อปากเล่าถึงโคลอี้เป็นวิญญาณของหญิงสาวที่ถูกกล่าวถึงบ่อยครั้งในเรื่องราวของความเฮี้ยนในบ้านไร่เมอร์เทิลนี้นะฮะซึ่งตั้งอยู่ในรัฐลุยเซียนาประเทศสหรัฐอเมริกาสร้างโดยนายพลเดวิดแบดฟอร์ดและบ้านหลังนี้นะฮะก็ส่งต่อกันแบบหลายมือจนมาถึงมือของคลาร์กบูดัฟและครอบครัวของเขานะครับที่มีชีวิตที่เต็มไปด้วยความโศกเศร้าและการเสียชีวิตจากน้ำมือของหญิงสาวที่เป็นทาสรับใช้ผิวดำที่ชื่อว่าโคอี้คนนี้แหละนะครับ โคลอี้ก็เป็นหญิงสาวผิวดำเคยเป็นทาสในไร่เมอร์เทิลบ้างก็เล่าว่าเธอเนี่ยเป็นทาสของคลาร์กวูดดัฟผู้เป็นเจ้าของไร่ในขณะนั้นเรื่องราวก็เริ่มต้นเมื่อโคลอี้เนี่ยถูกจับได้ว่าแอบกำลังฟังการสนทนาของครอบครัววูดดัฟครับจึงถูกลงโทษด้วยการตัดหูของเธอเลยนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยโคลอี้ก็ได้สวมผ้าคลุมผมสีเขียวเพื่อปิดหูที่ขาดของเธอเอาไว้นะครับ และเพื่อเป็นการแก้แค้นนะฮะผนวกกับโคลอี้เนี่ยไม่อยากกลับเข้าไปทำงานในไร่ที่ต้องใช้แรงงานหนักตากแดดตากฝนเยอะนะฮะเธอก็เลยวางแผนวางยาพิษด้วยดอกยี่โถในเค้กวันเกิดของลูกสาวคนหนึ่งในครอบครัววูดดัฟครับซึ่งทำให้ซาร่ามาทิลดาภรรยาของคลาร์กที่กำลังตั้งท้องลูกคนที่สามเนี่ยและลูกคนที่สองของเธอเสียชีวิตเลยนะครับแต่แท้จริงแล้วฮะโคลอี้เนี่ยก็ไม่ได้หวังให้ใครเสียชีวิตทั้งนั้นเธอแค่ต้องการให้คนในบ้านเนี่ยเจ็บป่วยเล็กน้อยซึ่งเธอจะได้ใช้สิทธิ์ในการเข้าไปดูแลและกลับเข้ามามีบทบาทในบ้านนี้อีกครั้งหนึ่งเท่านั้นเองแหละนะครับ เรื่องนี้ก็เลยนำไปสู่การลงโทษโคลอี้โดยการแขวนคอและทิ้งร่างของเธอในแม่น้ำมิสซิสซิปปีเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้วิญญาณของเธอเนี่ยขึ้นมาหลอกหลอนผู้คนได้อีกต่อไปนะครับ ตั้งแต่บัดนั้นมาครับวิญญาณของโคลอี้เนี่ยก็ได้ปรากฏตัวในบ้านไร่มอร์เทิลหลายครั้งนักท่องเที่ยวและผู้อาศัยเนี่ยต่างเล่าถึงการเห็นหญิงสาวในชุดคลุมผมสีเขียวนะฮะเดินไปเดินมาอยู่ในบ้านแล้วก็มีเสียงร้องไห้ไปเรื่อยครับมีการเคาะประตูในยามค่ำคืนนอกจากนี้นะฮะก็ยังมีการเล่าถึงการเห็นภาพสะท้อนของโคลอี้ในกระจกที่ค่อนข้างชัดเจนนะฮะแล้วก็มีภาพถ่ายบานหน้าต่างนะครับที่กำลังเห็นเด็กสาวคนนึงเนี่ยนั่งห้อยขาอยู่บริเวณหน้าต่างด้วยครับ ต่อมาครับบ้านไร่มอร์เทิลเนี่ยก็ถูกขายต่อให้กับหลายมือและก็ถูกพัฒนากลายเป็นบ้านพักและโรงแรมในที่สุดแหละนะครับ